นะคะเดี๋ยวให้น้องๆเช็ดทำความสะอาดไอบอลนะคะซึ่งเราทำความสะอาด อยู่ทุกๆ5 นาทีนะคะ เป็นการใส่ใจในมาตรการค่ะ หมดไหมคะเดี๋ยวขยับไปทางด้านขวามือก็ได้ค่ะขยับทางด้านขวาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว B นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านค่ะเป็นตัว B นะคะแต่จะได้เห็นกันหมดทุกคนค่ะ ค่ะขยับขึ้นมาด้านหน้าได้ค่ะฝั่งซ้ายนะหัวแถวฝั่งซ้ายเดี๋ยวขออนุญาตจัดแถวแป๊บนึงนะคะเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามค่ะ ค่ะ เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะ นับถอยหลังจาก5ไปหา1เพื่อเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการพร้อมๆกันนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว 5
มือถือครับขอก่อนได้ไหมครับ
4 3 2 1ใช้มือแตะค่ะท่านประธาน และการเปิดงานพาณิชย์ชวนซื้อของดีปีใหม่พุทธศักราช 2565 ณ ห้างสรรพสินค้าทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ได้เริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ สุดยอดนะคะ และในขณะนี้ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวให้ทางสื่อมวลชนของเรานะคะได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกเชิญค่ะ ทางสื่อมวลชนบอกได้นะคะทำยังไงจะสวย ค่ะเรามีนักข่าวหลายสำนักนะคะได้กดไลค์หน่อยค่ะทุกท่านค่ะกดไลค์ค่ะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านยืนอยู่บนเวทีก่อนค่ะนะคะเนื่องจากว่าท่านพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะมีของที่ระลึกมอบให้กับท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะผู้บริหารห้างสรรพสินค้าทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์รองประธานหอการค้านะคะท่านไมตรีโรจนสินวิไลค่ะ มีทั้งสองชิ้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนำไอบอลนะคะเก็บไอบอลก่อนค่ะ สัญลักษณ์ในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ช่างภาพเก็บภาพได้นะคะ ค่ะชิ้นแรกนะคะท่านพาณิชย์มอบให้กับท่านประธานค่ะนะคะสื่อมวลชนเก็บภาพเลยค่ะ โอเคค่ะนะคะชิ้นที่2นะคะท่านพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์มอบให้กับกรรมการบริหารบริษัท Taweekit Supercenter และรองประธานหอการค้านะคะมอบให้ท่านไมตรีเชิญค่ะ นะคะตอนนี้มอบกระเช้าให้กับท่านรองผู้ว่านะคะเป็นผลผลิตทางการเกษตรอยู่นะคะช่วงนี้ นะก็จะเป็นผักสดค่ะปลอดสารนะคะ ค่ะนะคะอันนี้ท่านพาณิชย์มอบให้กับท่านไมตรีนะคะโรจนศรีวิไลค่ะนะคะกรรมการบริหารบริษัท Taweekit Supercenter และรองประธานหอการค้านะคะโอเคค่ะในการนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะเดินเยี่ยมชมบูธของผู้ประกอบการทั้ง 50 บูธนะคะสำหรับสินค้าที่เรานำมาจำหน่ายค่ะนะคะอย่างที่ดิฉันได้บอกไป ล้วนแล้วแต่เป็นของดีบุรีรัมย์มีทั้งหัตถกรรมจักสานนะคะหัตถกรรมจากไม้หัตถกรรมสิ่งทอผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าขาวม้านะคะรวมไปถึง เขาเรียกว่า นวัตกรรมการนำผ้าไหมนะคะมาประยุกต์นะคะทำเป็นของใช้ทำเป็นของที่ระลึกหรือทำเป็นกระเป๋าเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะและมีสินค้าเกษตรอินทรีย์ผลผลิตทางการเกษตรสินค้าแปรรูปทางการเกษตรไม้ผล ไม้ประดับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะชุดเครื่องนอนแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะมากมายค่ะในครั้งนี้พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้
ค่ะก็จะมี
นะตระหนักถึงนะคะ
นะคะร้านนะคะที่เริ่มออกบูธนะคะประมาณ 50 กว่าร้านนะคะก็สำหรับ
การ จำหน่ายสินค้าเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะให้กับชาวจังหวัดบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวใครที่ยังไม่มีของฝากของขวัญ
คุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถแวะมาชมได้นะคะ งานมีทั้งหมด
มอบให้กับคนที่คุณรักหรือคนที่คุณเคารพนะคะมางานของเราค่ะนะคะพาณิชย์ชวนซื้อของดีปีใหม่เอาไปมอบเป็นของขวัญได้เลยนะคะ
4 วันนะคะถึง 2 มกราคมนะคะก็ เป็น ส่วนมากก็เป็นผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดนะคะก็จัด กิจกรรมอยู่ที่ นะคะบริเวณลานกิจกรรมนะคะ
ตอนนี้ท่านประธานเดินเยี่ยมชมบูธนะคะทาง
อาคารใหม่นะคะ บริเวณติดกับศูนย์อาหารของห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ
สื่อมวลชนอีกสักครู่จะมีการ สัมภาษณ์นะคะ
ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับ
ดิฉันก็ขออนุญาตนะคะพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่นะคะเดี๋ยวฟังเสียงเพลงเพราะๆเนาะนะคะเดี๋ยวทางสื่อมวลชนจะ
พิธีเปิดก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ฝากคุณลูกค้าที่สนใจยังไงก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะสำหรับ Live รอบนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีนะคะไปแล้วค่ะ
สัมภาษณ์ท่านประธานในพิธีในครั้งนี้ในการ เดินเยี่ยมชมสินค้านะคะพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่เดียวสวัสดีค่ะ